สวัสดีครับ เรียกได้ว่าเข้ามาใกล้แล้วนะครับสำหรับรถกระบะ Plug-in Hybrid ของ BYD ซึ่งเขาบอกว่าจะเปิดตัวในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ต้องรอดูกันเลยนะฮะสำหรับเจ้ารถกระบะ BYD Double Cab คันนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid และทางช่องนาซีวิงนะครับของเราเนี่ยก็ได้เคยนำเสนอไปหลายครั้งแล้วนะฮะกับเจ้ารถกระบะ BYD คันนี้ ซึ่งในภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็เป็นรถที่เขาใช้ไปทดสอบนะครับ โดยไม่มีการปิดบังอำพรางใด ๆ เลย มีแค่บังนิดๆหน่อยๆทางด้านข้างของตัวรถ และนี่ก็คือรูปทรงที่แท้จริงของมันนะครับสำหรับกระบะ BYD นั่นเอง ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพที่ถูกโพสต์บนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียนะครับ รวมไปถึงภาพ AutoSpy ของทางเกาหลีใต้ โดยทาง AutoSpy ของทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพสิทธิบัตรของ BYD รุ่นใหม่นั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นภาพทดสอบของรถกระบะ BYD คันนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันแทบไม่มีการปิดบังหรือว่าพรางตัวเลยนะฮะ ซึ่งภาพนี้ก็เผยแพร่ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง แต่ก็ยังมีการปกปิดตราสัญลักษณ์อยู่บ้าง รวมไปถึงตัวอักษรคำว่า BYD ที่ด้านหน้ารถ ส่วนขุมพลังของกระบะ BYD คันนี้นะครับ เขาจะเปิดด้วยขุมพลัง Plug-in Hybrid ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วก็คาดว่าจะตามมาด้วยรุ่นไฟฟ้าในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า อยากให้ทุกคนสังเกตดูรถคันนี้นะครับ เราขยายภาพไปแล้วนะครับ ผมก็ยังมองไม่เห็นช่องชาร์จ แล้วก็ที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะถูกปิดบังด้วยผ้าห่อตัวรถสีดำนะฮะที่อยู่บนตัวรถนั่นเอง หรือว่ามันอาจจะอยู่อีกด้านหนึ่งของตัวรถก็เป็นไปได้ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ ก็คาดว่าจะมีหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้นะ เหมือน Atto สามนะครับ ขนาดประมาณ สิบห้า นิ้ว แล้วก็แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอล ส่วนทางด้านนายลุคทอสเจ้าของ อี วี Drive นะครับ ผู้จัดจำหน่ายในออสเตรเลียของ BYD เนี่ยเขาก็บอกกับสื่ออย่าง Drive ว่าคำสั่งซื้อสำหรับ Plug-in Hybrid กระบะเนี่ยมีจำหน่ายเปิดตัวในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนการส่งมอบครั้งแรกในช่วงครึ่งหลังของปี ซึ่งก่อนหน้านี้นายลุคทอสคนนี้นะครับเขาบอกว่า Plug-in Hybrid เนี่ยคาดว่าจะมีราคาต่ำกว่า หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังไม่ใช่ราคาที่แท้จริงนะครับ ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันออกมา และก็แน่นอนครับ กระบะ BYD คันนี้นะฮะ หรือที่ออสเตรเลียเขาเรียกว่า Ute นะ จะเปิดตัวในออสเตรเลียในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้วนะครับ และก็แน่นอนครับ ค่ายญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Mitsubishi Nissan หรือแม้แต่ Ford Ranger นะฮะ ต้องมีมาแน่นอนครับกับกระบะไฮบริด อยู่ที่ว่าใครจะเปิดก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งเมื่อมองจากภาพนี้นะครับทางด้านหน้ารถเฉียงๆแบบนี้นะฮะ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่ามันดูคล้ายกับ Ford Ranger ในตัวปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของทางด้านหน้าแล้วก็ไฟรถนะครับ แต่อันนี้เรายังไม่รู้ชัดนะ เพราะว่าเขายังมีการปกปิดอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมนะฮะกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ